ลูกรักแล้วหนึ่งทีมสาวไทย เมื่อวอลเลย์บอลเวิลด์โพสต์ภาพพร้อมข้อความถึงทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทยแบบนี้ สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรายังตามอัปเดตสถานการณ์ของทีมนักตบลูกยางสาวไทยในศึก VNL 2022 ซึ่งล่าสุดเรามีข่าวดีให้เฮกัน จะเป็นอะไรนั้นไปฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไป เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ผ่านกันไปแล้วเด้อสำหรับวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 สัปดาห์ที่ 3 กลุ่ม 6 ที่ อาร์แมสอารีนาในกรุงโซเฟียประเทศบัลแกเรียนั่นเองนะจ๊ะ ทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะครับเป็นทีมอันดับที่ 8 ของตาราง แล้วก็ลงแข่งนัดสุดท้ายกับทีมอิตาลีไปเมื่อวานนี้ ซึ่งอิตาลีเขาเป็นทีมอันดับที่ 3 ตลอดการแข่งขันในแมตช์นี้ด้วยนะครับ ซึ่งสาวไทยของเราเนี่ยนะครับพยายามสู้ด้วยทุกกลยุทธ์ที่มี แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับก็ต้านความแข็งแกร่งของทีมอิตาลี ซึ่งเป็นรองแชมป์โลกทีมล่าสุดไม่ไหว แพ้ไป 0-3 เซต ด้วยคะแนน 20-25 14-25 และ 14-25 นั่นเองนะครับ ก็เลยส่งผลให้ทีมไทยของเราเนี่ยนะครับจบรอบแรกใน 3 สัปดาห์ด้วยสถิติ ชนะ 5 แพ้ 7 มี 15 คะแนนอยู่อันดับ 8 ของตารางคะแนนนั่นเองนะครับ ซึ่งล่าสุดเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สหรัฐอเมริกาทีมพี่ใหญ่ของเราก็เอาชนะเยอรมนีไป 3-1 เซตได้ ด้วยคะแนน 25-17 25-13 13-25 และ 25-22 ทำให้วอลเลย์บอลสาวไทยของเราเนี่ยนะครับ ชิงตั๋วเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเรานั่นเอง เย้ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ Facebook Volleyball World และก็เว็บไซต์การแข่งขันอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับ ก็ได้โพสต์ข้อความพร้อมภาพทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทยของเรา ในจังหวะยกมือไหว้สวยๆนะครับ พร้อมมีแคปชั่นภาษาอังกฤษว่าขอบคุณค่ะ ซึ่งดูแล้วก็น่ารักกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีประโยคภาษาอังกฤษในภาพของ Facebook Volleyball World ว่า Stay tuned today as we make the official announcement of the 8 teams that will compete in the VNL Finals from July 13 to 17 in Ankara ซึ่งแปลเป็นไทยว่าขอให้ติดตามความคืบหน้าในวันนี้ต่อไปนะว่าเราจะประกาศอย่างเป็นทางการว่าทีม 8 ทีมที่จะเข้าไปแข่งขันใน VNL รอบ Finals ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 17 กรกฎาคม ที่กรุงแองการาประเทศตุรกีนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีคอมเมนต์อย่างมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งชาวไทยและก็แฟนวอลเลย์บอลต่างประเทศมากมายที่เข้ามาร่วมยินดี แล้วก็ชื่นชมสาวไทยที่เสียเปรียบทั้งร่างกายและก็ประสบการณ์ แต่ก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรก โดยรอบ 8 ทีมสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือรอบก่อนรองชนะเลิศ ทีมสาวไทยของเรานะครับจะดวลกับเจ้าภาพคือตุรกี ในวันพุธที่ 13 กรกฎาคมนี้ ซึ่งจะถ่ายทอดสดให้ชมทางช่องวัน 31 แต่เวลาของการแข่งขันรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณเนื้อหาของข่าวนี้นะครับ จาก Volleyball World สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย และสนุกนะครับ และนั่นก็เป็นข่าวดีสุดๆ ต้อนรับสัปดาห์ใหม่ในต้นเดือนกรกฎาคมสำหรับทีมนักตบลูกยางสาวไทย ที่คว้าตั๋ว 8 ทีมสุดท้ายเข้าไปชิงชัยกันต่อไป ในศึก VNL 2022 ที่ประเทศตุรกี นี่ไม่ใช่โชคช่วยหรือว่าดวงดีอะไรนะครับ นี่คือฝีมือล้วนๆของทีมสาวไทยเลือดใหม่ ที่ทำผลงานมาดีโดยตลอดในการแข่งขันที่ผ่านมานั่นเองนะครับ อย่าลืมส่งใจเชียร์สาวไทยที่จะพบกับเจ้าภาพตุรกีในวันพุธที่ 13 กรกฎาคมนี้ ถ้ามีเวลาแข่งขันเป็นทางการออกมาทางช่องจะรีบนำเสนอข่าวบอกกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ